โอ้เต็มก็เอาบ่เต็มบ่บอก
สวัสดีครับ วันนี้ไปตลาดครับผมวันหยุดครับวันเสาร์วันเสาร์ <laughs> ไปนะครับ หลายคนครับผม หารอครับไปรอตลาด แต่คนหนึ่งสองสามสี่
อะไรยกอะไรจะขยับพอให้
ห้าหกคน เดียวแล้ว
ได้ปะ
ไป
วันหนึ่งนั่งโซ
ไปครับไปแล้วครับผม
วันหลังนั่งดีๆได้สี่คน
บรรยากาศครับวันนี้วันเสาร์ครับผมวันหยุด
ผมไป
นี่ครับโซเฟอร์ครับ
ไปแล้วผมจะนั่งที่ไหนที่ไหน จบหัวใจไปนั่งใส่ดังหลังรถละ หลังก็ดู
นั่งไทยไปนั่งไทย
อย่าโทรมา
ไปแล้วครับผม
ครับแม่อย่าโทรมา
ใช่ไหม ไปถึง
เดินทางเดินทาง ไปแล้วติดตามครับผม จวด
ไปเนี่ยส่งทางไปเลย
โอ้ มาหอดแล้วครับผม ตลาดละโซเฟอร์
สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ
ครับผม เอาช่อง YouTube เด้เนี่ย ฮอดตลาดครับ
มาร้าน
ตลาดไหนขายเบียร์ครับผม ตรงแง่คุณอ่ะโอ้ โอ้ตัวนี้เจนครับผมหลาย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  ซื้อเนี่ยซื้อเนี่ย
เอา
เนี่ยครับคุณ
สามไปโได้บอก
ซื้อเนี่ยสัน
อะไรหรอ
เนี่ยเนี่ย ไอ้ตอบก็นั่งทาแล้วไม่ไอ้ตอบ
เอาแบบนั้นเลย
ฮะ เนี่ยครับมาร้านเนี่ยครับผมซื้อเนี่ยไปจู
ร้อยแค่นั้น
เบิ้งครับสุดๆครับสดพอไหม พอไหม สดพอบ่
เอาบอกด้วย
พอบ่ครับผมนะครับติดตึ๊บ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 เลยครับผมเนี่ย อุ้ยจุยเนาะครับ
อันนั้นดิ โอเคตุ๊บ สวัสดีครับ ยินดี
นี่วัวนี่วัวนี่วัว อันนี้ซี่คู่ครับ
ต้องมีไหม
ฮะ
เพิ่งมาตัดต่อมาขายทางตัวครับ
ตับครับตับครับ อันนี้ยัง ต้นค้านี่ เอาวัวใหญ่ๆ แล้วทานยังไม่ได้ตอบ
เอามาเอาโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ ข้างนอกครับบรรยากาศครับ นะครับข้างนอกก็มีครับผม สุดๆเลยครับ นะครับผม ถึงแม้กันมากคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับผม บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมซื้อเนี่ยไปจูกันครับ